โอ้โหนี่ถอยลงไปปุ๊บติดเลยครับ เที่ยวที่6สำหรับทีมงานมารีรัตน์ชุดนี้นะครับผม โอ้โหรถเปล่าถอยลงไปจมปุ๊บเลย ตอนถอยลงไม่ได้ถ่ายกะว่าจะถ่ายตอนขึ้น แหมพลาดช็อตเด็ดเลยครับ อ่ะก็มาชมกันต่อนะครับผม กับบ่อดินมหาโหดของทีมงานมารีรัตน์ เอาดินแข็งๆเข้ามายัดเข้าครับทำถนนก่อน พิกัดครับบ้านสำโรงตำบลหนองใหญ่ ปราสาทสุรินทร์ครับ ดูกันมา5เที่ยวสำหรับบ่อดินแห่งนี้5เที่ยว5คลิป เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่6กับทางวิ่งชั้นล่างครับ ดินเป็นดินทราย ข้างล่างเป็นสระเก่า เพราะฉะนั้น ความมันจึงบังเกิดครับ เที่ยวแรกติดไป3เที่ยว2ได้แค่เสียว เที่ยว3หงายท้องไป1เที่ยวที่4มีดันตูดส่ง เที่ยวที่5นี้ ที่จบไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็มีลูกเล่นของหมาขาวเจ้าเสน่ห์เนี่ยเยอะ แล้วก็มาถึงเที่ยวที่6เที่ยวนี้ แค่รถเปล่าถอยไปก็ยังติดแล้วนะครับ ก็รอดูจับตาดูกันต่อไป ขาขึ้นจะเป็นยังไง ตามชมดีๆ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้วิ่งสะดวกนะครับ ก็คงจะขอตัวลา ทีมงานมารีรัตน์เพียง คลิปนี้นาวดันตูดแล้วครับ ดันตูดส่ง ยังไม่ติดนะแค่ดันส่งเฉยๆ ออกมาอย่างปลอดภัยครับ คันต่อไปครับโรบอคอปสาวนุ่น สาวนุ่นจะเสียตูดไหม รอดูครับ สาวนุ่นดัมซิ่ง สาวสวย นะครับสวยถึกบึกบึน แห่งอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ สาวนุ่นดัมซิ่งคนนี้ FC ติดตามเป็นจำนวนมาก ชื่นชมในผลงาน เคารพในฝีมือ นับถือในความสามารถครับ โอ้สบายเลยครับ สบายสบายไม่มีปัญหาครับ เอาดินแห้งมาใส่ทาง รอครับ6ล้อยังไม่มาครับ2คันครับม้าขาวแล้วก็ เดก้า นะครับเหลืออีก2คันสุดท้ายก่อนที่จะมี ปิดคลิปแล้วก็จากลากันไปนะครับผม มาแล้วครับม้าขาวของเรา ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าทางนี่ค่อนข้างสะดวกแล้ว หายไปนานนะเมื่อกี้นั่งรออยู่นานเลย เกือบ10 นาทีได้ครับกว่าจะมา ต้องมี อะไร ติดขัดที่เทแน่นอนนะครับ ก็เป็นว่า คลิปนี้นะครับ ผมจะปิดที่ม้าขาวเจ้าเสน่ห์คันนี้นะครับผม ก่อนที่จะ จากลากันไปนะครับ โอกาสหน้าเราจะแวะเวียนกลับมา เจอกันใหม่กับทีมงานมาลีรัตน์ครับ ก็ขอให้ ทีมงานทุกๆทีมงานนะครับ ทีมงานมาลีรัตน์รวมถึงหลายๆทีมงาน ที่มีอาชีพเดียวกันเนี่ย ตั้งใจทำงานครับช่วงนี้ เข้าสู่ช่วงต้นฝน ช่วงฤดูทำไร่ทำนากันแล้วครับ หลายๆพื้นที่ ฝนเริ่มจะชุกชุมแล้วตอนนี้ ต้น ปลายเดือนเมษายน ปี64นะครับ รีบเร่งรีบจวด ช่วงนี้ช่วงกอบโกย เฮือกสุดท้ายครับ ก่อนที่ฝนจะมาก่อนที่จะเข้าสู่หน้าฝนแบบเต็มรูปแบบ โอ้โห ไปแล้ว ลากันไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับกับ คู่พระนางหนุ่มนนท์ สาวนุ่น รวมไปถึงทีมงานมาลีรัตน์ที่น่ารักทุกๆท่านด้วย นะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับสวัสดีครับ